อันนี้คือขนมปังที่เราทำแล้วเราหั่นทิ้งไว้ข้ามคืน เราก็เลยอยากรู้ว่าเนื้อข้างในอ่ะมันยังนุ่มนิ่มอยู่ไหม วันนี้มี 2 ตัวที่จะมาโชว์นะ ตัวแรกเป็นตัว Pumpkin Sourdough Size Mini อันเนี้ยเราหั่นทิ้งไว้ แล้วก็ไว้ในกล่องอย่างนี้ข้ามไว้ 1 คืน ตอนนี้ประมาณ 26 ชั่วโมงละ เนื้อเขาค่อนข้างที่จะแห้งแห้งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยแหละ ยังนุ่มนะ ถ้าจะกินอย่างนี้ก็ยังกินได้เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งทีนี้คือ Olive Sourdough Baby Size อันนี้เราหั่นเอาไว้แล้วก็เก็บใส่กล่องผ่านมาประมาณ 19 ชั่วโมงละ ความนุ่มยังมีความชุ่มชื้นยังมีเหมือนยังแบบเพิ่งหั่นมาใหม่ๆเลยอะเมื่อน้องเขาอะสัมผัสอากาศแล้วอะความชุ่มชื้นในตัวก็จะหายไป เราถึงชอบแนะนำบ่อยๆว่าถ้ายังไม่ทานอะก็อย่าเพิ่งหั่นไม่งั้นอะเนื้อเขาจะแห้งจะไม่อร่อย แต่ใดๆคือเราอะสามารถคืนชีพเขาได้นะ พรมน้ำบนที่ตัวน้องเนี่ยแล้วก็เอาเข้าอบ แต่ว่าไฟอะก็ต้องดูให้เหมาะสมด้วย ไปเดี๋ยวเราจะพาน้องไปอบกัน เราจะใช้หม้ออบลมร้อนเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราเอาตัวฟักทอง อันนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะลองดูนะคะใส่ละอันนี้ <laughs> เราอยากกินแบบกรอบๆนิดนึงเราใส่เข้าไปด้วยเลยพรมน้ำ เราว่าเราจะอบเขาที่ 160 เป็นเวลา 1 นาทีแล้วกลับด้านดีกว่าเนาะโอเค ได้แล้วอุ้ยน้องกระเด็นกลับด้านนิดนึงนะ ขอให้แบบกรอบๆอีกนิดนึงอบต่อไฟเท่าเดิม โอ๊ยได้แล้ว อันนี้ อุ้ย ดูดิ มันเป็นความกรอบและความนุ่มผสมกันในแบบที่เราชอบเลย ฟังเสียง ร้อนร้อนส่วนอันนี้ ได้อยู่นะ สามารถฟื้นคืนชีพน้องให้กลับมากินได้ค่ะ ไม่แข็งกรอบกรอบ เดี๋ยวลองเอาไปชิมกันนะคะ อันนี้นะ Olive Sourdough ข้างในเขาก็นุ่มนะดูสิ จริงๆเราชอบกินแบบที่มันโอ้ยเสียงกรอบ เราชอบข้างนอกให้มันแบบกรอบๆนิดนึง แล้วก็ข้างในยังมีความนุ่มหนึบเราชอบแบบนี้ กำลังดีเลยจริงๆส่วนอันนี้นะ ไม่แข็งฟันไม่ดีก็ยังกินได้อยู่โอเคผ่านค่ะ